คุณภาสกรกินเรศ ผู้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนหนี้สินให้เป็นหนี้ศูนย์ จากคนที่ใช้สุราในการบำบัดความทุกข์ เพียงเพราะเชื่อว่าสุราจะช่วยให้คลายความทุกข์ได้ เงินเดือนได้มาเท่าไหร่ก็ใช้จ่ายหมดไปกับสุราล้วนๆ กระทั่งคุณภาสกรได้พบกับมหาลัยชีวิต โครงการของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หลักสูตรการศึกษาให้สัมพันธ์กับชีวิตจริง เพื่อการสร้างทุนทางปัญญา พัฒนาคนให้พึ่งพาตนเองได้ ทำให้คุณภาสกรได้พบว่า ชีวิตไม่ได้มีอะไรได้มาฟรีๆ แต่ก็ไม่มีอะไรยากเกินไป ขอแค่มีความปรารถนาอย่างแท้จริงที่จะเรียนรู้ และกล้าที่จะเปลี่ยน
ก็เห็นพวกข้าราชการเขาบ่อยากอายแต่งตัวดีๆมีรถกอกรถเก๋งเนาะเขาก็เอาเสื้อผ้าเก่าเอาพวกน้ำพวกหยังนี่ไปหาขายตามตลาดนกตลาดนัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็พาลูกพาเต้าไปฝึกการทำมาหากินช่วยเหลือเจ้าของได้
ข้าวจี่ถือเป็นอาหารทานเล่น ซึ่งเป็นที่นิยมโดยทั่วไปของชาวอีสาน คุณภาสกรจึงได้นำสูตรข้าวจี่ดั้งเดิมของพี่สาวที่อยู่จังหวัดสกลนคร มาทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้
วันนี้ก็เลยเห็นจุดเปลี่ยนแปลงมองนั่นกลับได้เรียนในมหาลัยชีวิต กลับเรียนต้นกล้าอาชีพก็เลยได้เอา สูตรข้าวจี้พันล้านเนี่ยสูตรข้าวจี้เนี่ยจากพี่สะใภ้อยู่สกลนคร ก็เลยเอา มาลองผิดลองถูก ในการเรียนต้นกล้าอาชีพแล้วก็มหาลัยชีวิต ก็เลยได้ขายอยู่ถนนคนเดินอาจารย์มหาลัยชีวิตก็เลยตั้งชื่อให้ตำนานคนสู้หนี้สู่ข้าวจี่พันล้านอันนี้อาจารย์สุมาลีตั้งชื่อให้แล้วก็อาจารย์สุรเชษฐ์ตั้งชื่อให้ว่าข้าวจี่พันล้าน
ปัจจุบันคุณภาสกรปิ้งข้าวจี่พันล้านขายตามตลาดนัดที่ต่างๆหลังเวลาเลิกงาน จนทำให้หนี้สินลดลง และนี่คือผลสำเร็จของคุณภาสกร ที่ตัดสินใจเลือกที่จะเลิกดื่มสุรา
นอนตาหลับแล้วจากนี้ไม่มีอะไรติดค้างฟ้าสว่าง เปิดทางให้เห็นฝั่งฝัน เคยแพ้ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานมานาน ก็แค่เมื่อวาน วันวานที่มันผ่านเลย เพราะไม่เคยท้อแม้ต้องถอย ย่ำรอยเดิมสักกี่ครั้งหัวใจยัง ฝ่าฟันไม่ยอมอยู่เฉย ไม่หวังไม่รอ ราชรถเข้ามาเกย เพราะรู้ไม่เคย สมหวังด้วยการนั่งรอ ร่างกายอ่อนล้า แต่ใจกล้าเดิน ฝันไม่ไกลเกินขอเพียงก้าวเดินด้วยความศรัทธา เชื่อในศักดิ์ศรี